งานนี้มันอะไรเนี่ย ดูสิ พวกเราโดนขังอ่ะ มันโดนล็อกไว้อยู่
นั่นน่ะสินะอะไรเนี่ยโดนขังเหรอเนี่ยพวกเราช่วยกันไหนดึงออกมาได้ไหมปึ๊บช่วยกันดึงเร็ว
รู้สึกว่ามันดึงไม่ออกนะเจ้าต่อตอปิโดเราต้องหาอะไรมางัดหรือเปล่า
เดี๋ยวนะแถวนี้มีค้อนหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยตัว E ตัว C ใช้ไม่ได้เลยต้นไม้นี่มีค้อนไหม เดี๋ยวนะมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าเราต้องดูรอบๆนะครับฟึบฟึบฟึบอ๋อมีสวิตช์อะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้เอาไว้กดปุ่มเหรอเปิดได้ด้วยหรือว่ามันจะเป็นกับดัก
ไงไม่ลองก็ไม่รู้นะเจ้าต่อตอปิโดลองขึ้นไปมะ
ก็ได้ลองขึ้นไปก็ได้เราไม่ออกจากประตูนี้ไปเร็วพวกเราปึ๊บปึ๊บขึ้นไปแล้วนะครับฟึบ จึ๊บอ่ะกระโดดมาแล้ว
นี่เจ้าต่อตอปิโดดูชุดของฉันสิน่ารักไหม
โอ้น่ารักมากเลยคุณยายโอ้โห น่ารักสุดๆชุดพวกเรานี่เป็นชุดอะไรเนี่ยชุดนอนทางขวาเอาไม่มีทางขวาลงไปอย่างเดียวฟืบลงมาแล้วเธอสวัสดีเราต้องกดสวิตช์ไปนะอ่ะกดสวิตช์ก่อนนะครับถึงอ่ะกดได้แล้วไปเร็วจังหวะนี้แหละข้างล่างมีหนามด้วยตกไปแล้วคนหนึ่งฟืบเอาสวยแล้วอันนี้ก็โดนล็อกเหมือนกันทางขวามีทางขึ้นไหมอ๋อนี่ไงทางขึ้นทางซ้ายแกรนนี่ไปเร็ว
เร็วเร็วเร็วพวกเราต้องกระโดดขึ้น
ปึ๊บปึ๊บครูบอดี้มาเร็วครับผมปึ๊บอันนี้เปิดถึงอุ๊ยเดี๋ยวดูเหมือนว่าเราจะเจอตัวอันตรายสุดๆเลยอย่าบอกนะว่านี่คือโทบี้ BABY TOBY'S จอมอ้วนมันจะไล่เราพวกเรา
เงี้ยมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
เดี๋ยวแกรนดี้อุ้ยเดี๋ยวหลบหลบอุ้ยหลบได้อ๋อถ้าเราอยู่ในเปเราจะปลอดภัยทุกคนเข้าใจแล้วพวกแกต้องหลับเหรอตัวอยู่แต่ในนี้ตลอดไป โอ้ยเดี๋ยวโทบี้ตดใส่เอ้าโดนจับได้ไงอ่ะเรายังไม่โดนสักนิดเดียวเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเนี่ยเดี๋ยวนะอ่ะงั้นเราหนีไปเลยแล้วกันไปแล้วมาเดี๋ยวนี้เจ้าต่อตอปิโด ไม่ช่วยด้วยคุณยายเอ้ยเปิดแล้วโอเค
มาเร็วเจ้าต่อตอปิโดมัวแต่ลีลาอยู่นั่นแหละ
ก็ต้องลีลาสักหน่อยสิเพื่อความสนุกนี่มันนูบนี่นาใครว่าตรงนี้ไว้เนี่ยเดี๋ยวนะตรงนี้มีม้านั่งด้วยปึ๊บม้าโยกเยกนะครับ
เจ้าต่อตอปิโดไปเร็วมีสะพานด้วย
ได้เลยมาปึ๋งปึ๋งปึ๋งกระโดดกระโดดกระโดดระวังแกรดี้เอาแกรดี้เป็นอะไรอ่ะโยโย่ <laughs> ทำไมกระโดดโยโย่ตรงนั้นแกรดี้ตกสะพานไปแล้วนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับตรงนี้เป็นลาวาฟึบฟึบกระโดดจึงโอ้โหชุดน่ารักจริงๆนะเนี่ยใครว่าชุดน่ารักช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มาแล้วคูบาดีมาเร็วตรงนี้มีบันไดขึ้นไป ปีนฟึบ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 ดูซิว่าเราจะเจอเจ้าโทบี้อีกไหมลงมะไม่ได้ลงทางขวาข้างหน้าคืออะไรอ่ะขอดูซิเปิดปึ๊บอ่ะเปิดได้นะครับโอ้ตุ๊กตาหมีสุด cute สุดน่ารักนี่ข้างหลังเราก็มีตุ๊กตาหมีเหมือนกันนะครับเป็นไงน่ารักไหม คูบาริมาเร็วอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะลมพัดเหรอวืบโอ้ลมพัดไปเร็วฟืบมายืดเอ้ยชอบอันเนี้ยชอบอันนี้ปึ๊บกระโดดข้ามเลเซอร์ข้ามมาได้แล้วโอ้โหเป็นยังไงล่ะครูบอดี้เก่งไหมล่ะเก่งมากเลยครับมาไปกันต่อนะครับโอ้ยอย่างกับประตูโดเรมอนแน่เปิดดีกว่าเจอเปิดเข้ามาอันนี้กระโดดข้ามอิฐฟึบกระโดดกระโดดข้ามอุ้ยข้างล่างก็มีตุ๊กตาหมีด้วยฟึบกระโดดข้ามอันนี้มีสวิตช์อะไรมะหรือว่าเป็นกับดักหรือเปล่าอ่ะกระโดดอย่างเร็วฟึบปึ๊บอ่ะไม่มีกับดักนะครับกระโดดอย่างเดียวเลยชึบแล้วก็อันนี้ปีนขึ้นไปน่าจะเข้าท่อตรงนั้นมั้งครูบอดี้อ่ะค่อยๆนะครับ เดินได้ยาวๆเลยฟึบมาแล้วแล้วก็ขึ้นบันไดอันนี้ฟึบขึ้นมาได้แล้วก็เปิดชึกเรียบร้อยเข้ามาที่ท่อตรงนี้แล้วก็ทางซ้ายข้างหน้าลงหรือเปล่าอ่ะลงนะครับลงไปเลยว้าว เอ๊ะเราโผล่มาอีกมิติหนึ่งมันเป็นมิติของลาวา ไปแล้ววิ่งเร็วฟืบนี่ speed แบบโซนิกฟืบกระโดดกระโดดข้ามอย่างง่ายดาย speed แบบโซนิก speed แบบโซนิกฟืบอ่ะได้แล้วฮือจึ๊บเย่มาเร็วโอ้โหเก่งกันจังเลยแล้วก็ขึ้นบันไดอันนี้ปึ๊บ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 อ่ะเจอกับประตูโดเรมอนอีกแล้ว เราต้องค่อยๆเปิดนะครับแง้มมา อะไรอ่ะสไลเดอร์สุดหรรษาเตรียมนะครูบอดี3 2 1สไลเดอร์สุดหรรษาวิว บึงโอ้โหมีที่รองรับแบบสบายใจเฉิบนะครับนี่ครับน่าจะเป็นที่นอนโตโต้นะ <laughs> นุ่มเลยนอนหลับสบายเลยใช่ไหมอ่ะอันนี้ประตูเปิดไว้แล้วแล้วก็กระโดดข้ามจึงทางซ้ายอ่ะอันนี้ยังพอได้อยู่ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ขึ้นบันไดต่อเลยชิบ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 อุ้ยเอ๋เดี๋ยวนะครูบอดี้สังเกตอะไรไหมดูสิรู้สึกว่าประตูเนี่ยมันเก่ากว่าเดิมเหมือนแบบว่ามีคราบอะไรบางอย่างดูน่ากลัวอ่ะลองเปิดดูมาแล้วฟืบไปกระโดดนี่มันไม่ใช่น้ำเขียวแต่ว่ามันคือน้ำที่ทำให้ตัวเราละลายได้เลยฟืบฟืบโอเคกระโดดได้อยู่แล้วอันนี้ขึ้นไปข้างบนมาฟืบอ่ะได้จึ๊กชึบชึบฟึบอ่ะสบายสบายยังได้อยู่เอาประตูตรงนี้ปิดแล้วอ่ะประตูนั้นเปิดอยู่ครูบอดี้เราต้องเข้าทางนี้เพื่อหาทางออกมาข้ามท่อกระโดดขึ้นท่อฟึบฟืบฟืบสบายสบายอันนี้ไม่ได้เราต้องเปิดท่อนี้สินะมาเปิดเข้าไปเลย แล้วก็เลี้ยวขวาจึงได้แล้วก็ลงข้างล่าง ลงแล้วเย่เอาเดี๋ยวนี่มันโทบี้เหรอหรืออะไรระวังนะฮึบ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 ค่อยๆย่องค่อยๆย่องคูบอดี้อุ้ยเขาเจอแล้วโทบี้นี่ใช่โทบี้หรือผู้คุมเนี่ยข้างหน้าคือทางออกโอ้เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าคุณยายแกรนนี่ติดอยู่ในนั้นกับโทบี้คูบอดี้เอายังไงดีอ่ะเราจะกลับไปช่วยคุณยายดีไหมอ๋อผมว่าก็เข้าท่านะครับเดี๋ยวนะเจ้าโทบี้จับคุณยายไปเหรอโอ้น้ำลายยืดเลยเจ้าโทบี้โอ้ดูลักษณะนี่ครับเราตดออกมาแต่ว่าตัวนี้เหมือนเราแบบว่าบอสไม่ต้องตีนะสามารถหนีได้เลยนะครับไหนลองล่อสิตรงนี้อ่ะอุ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณบอดี้โอ้ยังรอดอยู่นะครับนี่ครับออกมาจากแบบว่าสถานที่รับเลี้ยงเด็กที่โหดสุดๆไปเลยอ๋อแล้วคุณยายก็ติดอยู่ในนั้นนะครับไหนขอขึ้นมาดูสิเฮ้ยยังมีอีกมีให้ว่ายน้ำด้วยอ่ะงั้นผมอยากว่ายน้ำจังแล้วจะทิ้งคุณยายจริงๆเหรอเนี่ยผมว่าคุณยายมาแล้วนะครับไหนอ่ะอ๋อ
เนี่ยฉันมาแล้วเจ้าต่อตอปิโดไม่รอกันเลยนะ
โอ้ก็รออยู่นี่ไง ปะลงน้ำกันดีกว่าโอ้เราว่ายน้ำด้วยชุดนอนโตโต้นะครับ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย โอ้ดูเป็นไงฟืบว่ายน้ำนะครับอ่ะตรงนี้ดีกว่าสว่างกว่าฟึบฟึบฟึบอ่ะกระโดดขึ้นมาแล้ว รอด้วยพวกเรา กระโดดขึ้นตรงนี้ปึ๋งปึ๋งปึ๋งอ่ะข้างบนน่าจะเป็นเส้นชัยนะนี่ฟึบฟึบเย้ เราถึงเส้นชัยแล้วพบกับอนุสาวรีย์ของโทบี้นะครับน้ำลายยืดโอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันดูคุณยาย speed นะครับ
เนี่ยฉัน speed ดูวิวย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 ิว
ไปเถอะ